ในวิดีโอนี้นะครับผมเราจะต้อง เป็นการกู้วันที่2แล้วนะครับท่านผู้ชมครับกู้รถไถและรถไถ สองคัน เฮ้ย วันนี้เราก็จะต้องกู้รถไถ2คันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเอารถไถมาตอนนี้หน้าตาหลังขุดแม่งลงไปกับเขาเลยครับผม แย่จริงๆว่ะท่านผู้ชมโอเค ในวันนี้ครับผมมีรถที่เราจะต้องช่วยครับ นะเดี๋ยวเอาขับ Mercedes-Benz ไปก่อน ไป วันนี้เราจะช่วย2คันครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วยรถไถวันที่2แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับรถที่เราจะเอาไปช่วยนั่นก็คือรถคันนี้ อู้เบรกยากมาก นั่นก็คือรถคันนี้ ยันมา <laughs> ยันมาครับผม ยันหมาครับที่กรับโอ้โหไปลองขึ้นดูดิเฮ้ยยันมาเปิดประตูได้ไม่ใช่เหรอ อยู่กับรถคน3ตันครับที่ครับ เอาแล้วบุกเกียนเป็นอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ตัวบุ้งกีแม่ง บูมถูกบูมถูกอาร์มถูกสวิงถูก แต่บุ้งกีผิดว่ะท่านผู้ชมครับ บุ้งกีมันผิดอ่ะ บุ้งกีผิดว่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ทำแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมครับโอเคตัด มาแล้วทดสอบดูดิ มาก่อนที่จะไปช่วยเขาเนาะ ปึ๊บเอาละทดสอบสักหน่อย ก่อนที่ไปช่วยเขาโอ้ปึงปังปึงปังดีเลยวะ โอ้ยมา <laughs> เนี่ย3ตันนี่แหละผมชอบนะผมมันดูแบบ เล็กๆดีเนาะทุกผู้ชมเนาะ โอเคไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเอารถมาลากดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับ รถไถผมอยู่ไหน รถไถ นี่ไงนี่ไง แล้วมันจะขึ้นยังไงวะเนี่ยฮะ มันขึ้นยังไงมันขึ้นไม่ได้ โอ้ control I โอ้นี่ขึ้นได้ขึ้นได้ ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ท่านผู้ชม เดี๋ยวคราวนี้ไปลากรถขุดท่านผู้ชม ลากรถขุดอ่ะ <laughs> เจ๋งไหมล่ะ เจ๋งไหมเจ๋งไหมโอเควันนี้ช่วยวันที่2แล้วนะครับผม อุ้ยมีใส่เกียร์ด้วย นี่นี่เสียงใส่เกียร์ก็โคตรดีอ่ะนี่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  นี่นี่นี่เออยัง เกียร์เดินออกมา โอ้ยกลับรถก่อน ขึ้นเลยครับลูกพี่ครับขึ้นเลยครับ มันสามารถกด U ทำไมอ่ะ อ๋อคือตรงนี้มันไม่สามารถ <coughs> คือตรงนี้มันยังไม่ได้ซื้อที่ใช่ปะ ใช่ปะที่ผมยืนอยู่เนี่ย เรายืนอยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ยครับท่านผู้ชมอ๋อนี่ไงนี่ไง เออก็ซื้อที่ไปดี ไม่ เอามันมึนอะไรของมันมาเนี่ยฮะ เออช่างแม่งเถอะ ไปเดี๋ยวเราขุดขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ไป ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูกันขึ้น แม่งอะ เอ้า อ๋อ มันจะมีแบ่งเป็นกระบะแบบว่าอ๋อดัมแบบนี้แล้วก็ดัมแบบเอาอันนี้ลงใช่ไหม โอเคโอเคเข้าใจแล้ว เราต้องการจะดัมแบบนี้ครับผมเพื่อที่จะให้รถขุดขึ้นเนาะ มาดูนะผมจะขึ้นได้หรือเปล่านะท่านผู้ชม แล้ว มาดูกันว่าวิดีโอนี้ผมจะได้ไปช่วยหรือเปล่านะครับอุ้ยพอดีเป๊ะเลยว่ะ ไม่น่าได้ว่ะ ไม่น่าได้ว่ะ <laughs> ไม่น่าได้ไม่น่าได้ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเอาอย่างนี้ดีกว่าลูกพี่ ผมว่า มัน ไม่คือเอาไม่น่าได้อะท่านผู้ชมเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ นี่เอาแบบนี้ดีกว่าผมเชื่อผม ผมว่าดีกว่าง่ายกว่าด้วยนะ เชื่อผมนะพี่นะ เชื่อผมนะพี่นะเชื่อผมเถอะพี่ผมว่าแบบนี้ดีกว่าลูกพี่ นะ ดีกว่าเยอะเยอะจัดจัดครับผมเยอะเลยเยอะเลยครับ เยอะแบบ เยอะเลยอ่ะ ขึ้นยันรถ ใหญ่ๆได้เลยอ่ะไป เนาะท่านผู้ชมเนาะมันขึ้นยันได้แบบรถใหญ่ๆเลย โอ้โห ผมคิดยังไงว่ารถขุด3 ตัน 2 ตันซะด้วยนะ2 หรือ 3วะ2 ประมาณ2 ตันเกือบ3 ตันอะ ไปช่วยรถไถอะ ไม่เป็นไร รถเรามันแรงอยู่แล้ว รถเรามันแรงอยู่แล้วท่านผู้ชมเราอย่าไปซีเรียสมัน รถเรามันแรงอยู่แล้วโทษทีนะ รถผมแรงอยู่แล้วอุ้ย เชี่ยเกือบบอกไม่ได้เอ้ยเบนซ์เขาเบนซ์เขาเฮ้ย เฮ้ยเบนซ์ เฮ้ยชิบหายแล้วเบนซ์เขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอากระบะเขาอีกเอา แล้วเอ้ยแล้วอันนี้ลงไงวะท่านผู้ชม เฮ้ยแล้วเอาพวงมาลัยลงยังไงอะท่านผู้ชม โอ้โห จะบ้าตาย ออกได้สักที ไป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 จะได้ไปช่วยสักทีไป แม่ มันเอาพวงมาลัยลงไงวะผมลืมว่ะ วันนี้เปิดประตู อันนี้ อ๋อนี่ไง กดคลิกสองข้าง อันนั้นเป็นรถขุดนะครับอยู่ข้างหลังเรา ไปครับชิวๆครับ ผมไม่แน่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเอามาดูก่อนนะครับ ดูก่อน เพราะว่าเราบริษัทเดียวกันนะครับผม นะบริษัทเดียวกันก็ ช่วยเอ้าแล้ววันนี้ บุกกี้มันออกมาได้ไงวะ ฮะผมงงนะเนี่ย กี้ออกมาได้ไงอ่ะ ชึบมา3 ตันครับ เอ้ย2 ตัน2 ตันมา2 ตันกว่าๆกับ3ไปเลยโอ้โห รถขุดขนาด2 ตัน ไหนวะ เฮ้ย โอ้โห คือสังเกตได้เลยครับว่า <laughs> มันจะไม่แรงนะทุกคนมันไม่แรงเอาซะเลยนะ ดูดิ <laughs> มันไม่แรงเลยนะ โอ้โห มันไม่แรงเอาซะเลยนะท่านผู้ชมคุณผู้ชมสังเกตดีๆครับว่า รถเล็กกับรถใหญ่อ่ะมันขับเหมือนกันก็จริงแต่ว่าการทำงานมันจะไม่ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ สังเกตได้เลยว่าเวลาผมดึงเนี่ยมันแทบไม่ขยับเลยครับเอ้ยอ๋อหรือว่าอันนี้วะ โอเคเดี๋ยวผมมุดน้ำก่อนนะ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บโอเค เราเอาอันนี้ขึ้นนะ โอเคเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนนะ มุดน้ำ มุดน้ำโอ้ สังเกตได้เลยว่ามันจะไม่แรงนะครับ ผมพูดตรงๆเลยไม่แรงครับไม่แรงไม่แรงเลยครับไม่แรงเลย พูดได้ตรงนี้เลยครับว่ามันไม่แรงเอาซะเลยครับ เอาเดี๋ยวผมแต่งตรงนี้นิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม มันรกเกินไปเนาะ
ลกหูลกตาเลยครับผม
อ่ะ โอเค ไม่แรงจริงครับอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะท่านผู้ชม คือ ขับรถใหญ่กับรถเล็กอ่ะ มันก็ถ้าเป็นรถใหญ่มันจะดึงปรื๊ดมาเลยครับอันนี้เป็นรถเล็กอะมันไม่ไหวเลยครับผม อ่ะ เอาแล้วนะเอาแล้วนะไปครับผม ฮึบ อันนี้ขนาดผมถอยนั่นอ่ะ ดูดิ ลองถ้าเราใช้แรงสวิงอะ แรงอาร์มอะ เอาเฮ้ย แรงแบบแรงอาร์มอะ ดูมันจะดึงรถไปเลยนะครับ <laughs> มันไม่แรงเอาซะเลยอ่ะ ดูดิมันไม่ขยับเลยอ่ะท่านผู้ชม มันไม่ขยับเลย โอ้โห มันไม่ขยับเลยอ่ะ โอ้ยนี่เนี่ย มันไม่ขยับเลยจริงๆครับ โอ้รถช้ามากเลยว่ะ มันดูไม่ค่อยตามมืออ่ะ โอ้ขับยากนะยันมากอันเนี้ย โอ้โหทำไมพี่ไม่หมุนตามมันเนี่ย โอ้โหมันไม่ตามเราอ่ะ ขับยากนะยันมากอันเนี้ย ผมลองแนวขวางดูนะครับ โอ้โหมันไม่แรงเลยครับทุกคน <laughs> มันไม่แรงเลยจริงๆนะ คือต้องบอกไว้ก่อนว่า มันรถเล็กอะ เนี่ยเห็นไหม มันไม่แรงครับจริงๆครับมัน ผมว่าเป็นการใช้งานที่ผิดประเภทมากกว่านะ <laughs> แต่ผมอยากลองเลยว่ามันจะดึงขึ้นได้หรือเปล่านะครับ สรุปคือไม่ขึ้นครับดึงยังไงก็ไม่ขึ้นนะมีแต่รถจะเอ็นไปอ่ะมีรถตัวเองอ่ะจะดึงเข้าอ่ะเอาอีกทีเอา เห็นไหมเห็นไหมเห็นเวลาผมดึงอาร์มไหมคุณผู้ชม เห็นไหมเห็นไหมรถเราก็จะขยับอย่างเงี้ย แล้วรถเราก็จะตกน้ำไปด้วยนั่นน่ะ เฮ้ยหรือว่าเราใช้ผานค้ำดีไหม เออใช้ผานลองค้ำดูดิ ไหนวะมันลงไงวะผานอะ ผานมันลงไงวะเนี่ย ผ่านคำแล้วผมคำผ่านแล้วนะ ผมคำผ่านแล้วท่านผู้ชม <laughs> เอาลองดูลองดู ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ย คำผ่านดูแบบนิ่งๆดีว่ะเฮ้ย ฮึบ มันไม่แรงเลยครับผม แน่นอนครับผมรู้ครับว่ามันเป็นการใช้งานที่ผิดประเภทครับผม มันเป็นการใช้งานที่ผิดประเภทมากๆครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอะไรของพี่วะเนี่ย ไม่ขึ้นเลยครับไม่ขยับด้วย พอ ล้มเลิกโอ้โห เดี๋ยววิดีโอหน้าเอา ลองเอา สัก5 ตันมา5-6 ตันมาลองดูดิ เนาะท่านผู้ชมเนาะไม่ขึ้นครับผมไม่ขึ้นครับ ไม่ขยับเลยครับแสดงว่ารถคันนี้หนักหนักหนักอยู่นะ โอ้จากจม1เป็นจม2เลยว่ะท่านผู้ชม โอเคผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเดี๋ยวมีวันที่3ต่อแน่นอนครับสวัสดีครับ